กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการมาโก Kori FushiNo ผมวันนี้ผมจะมาสอนการซื้อรถและแต่งรถในเกม Roblox กับในมินิเกมที่ชื่อว่า Black Hawk Rescue Mission 5 นะครับว่าวิธีการซื้อรถและแต่งรถเนี่ยทำอย่างไรบ้างรู้ภายในไม่กี่นาทีไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับไปที่เครื่อง iPad ก่อนเลยนะครับต่อมานะครับคลิกไปที่ Purchase Vehicle นะครับ จากนั้นคุณก็เลือกรถคันใดก็ได้เลยนะครับผมตามใจคุณเลยนะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับผมแนะนำให้ซื้อรถจิ๊บก่อนเลยนะครับเพราะมันราคาแค่100 บาทนะครับเมื่อเลือกรถที่คุณต้องการแล้วให้คลิกไปที่ Order นะครับ เมื่อคุณคลิกเข้าไปแล้วให้คุณคลิกไปที่ Review Order นะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็กดปุ่ม Pay เท่านี้คุณก็ซื้อรถสำเร็จแล้วนะครับส่วนวิธีเสกรถเนี่ยให้คุณคลิกไปที่ Request นะครับ ฟึบเท่านี้รถมันก็จะมาแล้วนะครับหากคุณต้องการเปลี่ยนรถนะครับให้กดปุ่ม F ที่ iPad นะครับ จากนั้นก็กดไปที่ Remove นะครับไม่ว่ารถคุณจะไปจอดอยู่ที่ใดนะครับคุณก็สามารถรีเซ็ตรถกลับมาที่โรงจอดรถได้เลยนะครับต่อมานะครับจะมาสอนการแต่งรถนะครับต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะแต่งรถเพิ่มยุทโธปกรณ์เนี่ยคุณจะต้องซื้อรถใหม่เลยนะครับซื้ออุปกรณ์แต่งแล้วเนี่ยไม่สามารถถอดได้ต้องขายรถอย่างเดียวนะครับมาเรามาเข้าสู่การแต่งรถกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรบ้างขั้นแรกเลยนะครับไปที่ Purchase Vehicle นะครับ จากนั้นคุณก็เลือกรถคันใดก็ได้เลยนะครับตามใจชอบเลยนะครับผมจะเลือกรถฮัมวี่ผมก็คลิกไปที่ออเดอร์เลยนะครับท่านผู้ชมสังเกตพวก Armor Camo Extra นะครับผมคือไอ้3ส่วนนี้คือเป็นส่วนในการแต่งรถนะครับ Camo คือการแต่งสีรถนะครับเดี๋ยวเรามาดู Camo กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ Forest Forest ก็จะเป็นสีเขียวนะครับสีที่2นะครับ Desert ก็คือสีไข่นะครับสีที่3นะครับ Snow ก็คือสีขาวลายทหารนะครับขายในราคา250นะครับต่อมามาดูในส่วนของ Armor นะครับว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ Open Open ก็คือรถเปิดประทุนนะครับซึ่งราคา Open ที่ขายไปเนี่ยขายในราคา500 บาทนะครับอันที่2นะครับ Light ก็คือเกราะเบานะครับฟรีแต่งฟรีนะครับอันที่3นะครับ Heavy Heavy ก็คือเกราะหนานะครับผมขายในราคา 2,000 บาทนะครับอันสุดท้ายนะครับ Extra นะครับ Extra ก็คือติดปืนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีปืนอะไรกันบ้างและขายราคาเท่าไหร่กระบอกแรกเลยนะครับนั่นก็คือ No Turret No Turret ก็คือไม่ติดปืนและก็ไม่เสียตังค์นะครับกระบอกที่2 M2408 ขายในราคา 2,500 บาท ปืน M2408 จะบรรจุลูกกระสุน 200 ลูก พกลูกกระสุนสำรอง 600 ลูก อัตราความเร็วในการยิงเร็วมาก แต่สร้างความเสียหายไม่ค่อยแรง ส่วนความแม่นยำจะอยู่ที่ปานกลาง อันที่ 3 Armored M2 ขายในราคา 4,000 บาท Armored M2 จะบรรจุลูกกระสุน 100 ลูก พกลูกกระสุนสำรอง 300 ลูก อัตราความเร็วในการยิงปานกลาง แต่สร้างความเสียหายได้ดีมาก บวกกับความแม่นยำค่อนข้างจะสูง แถมติดเกราะกันกระสุนได้จริง ไม่ติงหนัง เมื่อท่านผู้ชมแต่งรถเสร็จแล้วให้คลิกไปที่ Review Order เลยนะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Pay นะครับ เท่านี้คุณก็ได้รถพร้อมกับยุทโธปกรณ์ที่คุณแต่งมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ Request โชว์เลยนะครับ นี่ไม่ใช่คันนี้ ขอไปนะครับ Remove ออกก่อน นะ นี่คันนี้เลยนะครับ นี่ดูนะครับ มันจะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาผมจะมาสอนการซ่อมรถนะครับว่าทำอย่างไรบ้างหนึ่งเลยนะครับ กดปุ่ม F ไปที่ iPad นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ Repair นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Pay ท่านี้คุณก็จะซ่อมรถแล้วนะครับ พร้อมกับเสียตังค์ด้วยจำนวนนึงเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการเสกรถและซ่อมรถนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผม ใครอยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค To be continued จากการคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเด้อ